ธรรมะสวัสดีนะคุณโยมแล้วก็ท่านนักบวชทุกท่าน วันนี้มาแสดงธรรม ในหัวข้อที่เป็นหัวข้อ สำคัญ สำหรับโลกใบนี้ ก็เริ่มมีการทยอย ส่งวิดีโอ ในการที่ สังหารตัวประกัน ในสงครามอิสราเอลกับกาซาแล้ว ต้องขอแสดงความเสียใจกับญาติของผู้ที่สูญเสีย จากสงครามครั้งนี้ ไม่ว่าท่านจะอยู่ฝ่ายไหนก็ตาม ก็ขอแสดงความเสียใจกับ ทุกท่าน สงครามไม่มีอะไรดี ไม่มีอะไรดี กับทั้งสองฝ่าย ที่น่า เสียใจก็คือว่า ถึงแม้ว่าเราจะมีทิพจักษุญาณ หรือเรียกว่าตาทิพย์ เป็นคุณวิเศษ เราก็ไม่สามารถช่วย เขาเหล่านั้นได้ เพราะอะไร เพราะว่าสัตว์โลกมีวิบากกรรมเป็นของของตน เขากระทำกรรมต่อกัน มีกิเลสความอาฆาต ความพยาบาทผูกใจเจ็บ คิดทำร้ายกันไปมา หาจบหาสิ้นไม่ เป็นวัฏฏะที่น่าสงสารมันเป็นอย่างนี้นี่เอง พุทธะออกมาเตือน ตั้งแต่ วันแรก ที่เริ่ม มีข่าวออกมาให้เห็น เพื่อให้ดำเนินการอย่างเร่งด่วน เพื่อให้ ช่วยกันอย่างเร่งด่วนเพื่อเอาตัวประกันออกมา ตอนนี้ เขาทยอยแล้วนะทยอย ส่งวิดีโอออกมาให้เห็น โหดร้าย มนุษย์ทำสิ่งโหดร้ายทำสิ่งชั่วร้าย นี่เป็นซาตาน จิตวิญญาณของซาตานเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่จิตวิญญาณของเหล่าพุทธะ เป็นจิตวิญญาณของซาตาน ซาตานดลใจ ให้ทำสงครามต่อกันหาจบหาสิ้นไม่เป็นวิบากกรรมเป็นอย่างนี้นี่เอง ต่อให้เราอยากจะช่วยเท่าไหร่ ใน ฐานะของผู้ทำงานทางจิตวิญญาณ เราก็ช่วยเขาได้ไม่ได้เราก็ช่วยเขาไม่ได้ มนุษย์มีกรรมเป็นของของเขา เราบอกว่าช่วยเราภาวนา ก็ไม่มีใครมาช่วยเราภาวนา เป็นอย่างนี้แหละ ฝ่ายหนึ่งกระทำสิ่งชั่วร้าย ให้กับอีกฝ่ายหนึ่ง อีกฝ่ายหนึ่ง ก็อาฆาตพยาบาททำสิ่งชั่วร้ายเช่นกัน จึงได้เรียกว่าสงคราม เป็นเกมของซาตาน จิตวิญญาณซาตานอย่างนี้เรียกว่าเกมของจิตวิญญาณซาตาน มันไม่จบ แต่ถึงอย่างไรก็อย่าเพิ่งหมดความหวังไป ด้วยพุทธภาวนาต่อ แม้ว่าการภาวนาจะไม่ส่งผลสำเร็จ แต่เราก็ต้องภาวนาต่อ ยังมีลมหายใจอยู่ก็ภาวนากัน มีแสงสว่างปลายอุโมงค์ที่ว่าจะยุติลงได้ด้วยการหยุด แต่มองแล้วนี่วิบากกรรมมันหนัก มนุษย์ทำวิบากกรรมหนักไว้กับโลก ยากที่จะหยุด ในยุคนี้เนี่ยน่าแปลกอยู่อย่างหนึ่ง ข่าวสารนี่ ข่าวสารรอบโลก ข่าวสารต่างประเทศ ที่ว่าเป็นข่าวสารอะไรก็แล้วแต่ ข้อมูลต่างๆ ตามไม่ทันโซเชียล ตามไม่ทันโซเชียล ข้อมูลจากโซเชียลนี่มาไวกว่า ยกตัวอย่างการเสียชีวิต บอกว่าเป็นหลักร้อยในฝั่งอิสราเอล หลักร้อยในกาซา คุณโยมไปดูเอาเถอะ ถล่มตึกลงมาขนาดนั้น คนไม่ตายเป็นหลักร้อยละ ตึกถล่มออกมาขนาดนั้น คนจะตายเป็นหลักร้อยมันไม่ใช่ ตายมากกว่านั้น แล้วยังไม่พอใจกันอีกหรืออาฆาตพยาบาทกันอีก จะไปถึงขนาดไหน เขาทำเราเราทำเขา อโหสิกรรมให้กัน เขาทำเรามาเท่านี้ เราทำเขานี่มากไปแล้ว มากกว่านั้นไปแล้ว ต้องอโหสิกรรมให้กันแล้ว พอได้แล้ว ยุติได้แล้ว ตัวประกันที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็ยังพอมีทางรอดอยู่ได้บ้าง รักษาชีวิตไว้หนึ่งชีวิต เท่ากับรักษาชีวิตได้อีกต้องหลายร้อยหลายพันชีวิต บนโลกใบนี้ ตอนนี้ถ้าบอกไปแล้ว เขาทำเรามา เราทำกลับคืนไปนี่ ถล่มตึกไปต้องเยอะต้องแยะ ทิ้งระเบิดลงไปเป็นร้อย เป็นร้อยร้อยจุดนี่ คิดหรือว่าจะมีคนตายแค่ร้อยกว่าคน หรือหลักร้อย มันไม่ใช่ คนอยู่กันหนาแน่นขนาดนั้น ทิ้งระเบิดลงไปคนจะตายเป็นหลักร้อย มันไม่ใช่ เขาทำเราเราทำเขา เราทำเขานี่มากกว่าที่เขาทำเราแล้ว แต่ถ้าจะไม่ยุติลงไปนี่ มันจะหาความชอบธรรมไม่ได้แล้ว สุดท้ายมันจะบานปลาย ทำอะไรเกินเลยไปมันจะบานปลาย จะเอาไม่อยู่ นี่กิเลสมันคือความอาฆาตความพยาบาทเป็นอย่างนี้ เวลาที่พุทธะบอกว่าหยุดสร้างความเกลียดชัง นั่นคือให้หยุดจริงๆ จะเป็นความเกลียดชังอย่างไรก็ต้องหยุด หยุดให้ได้ อย่าได้เกลียดชังกัน ถ้าเราหยุดสร้างความเกลียดชังได้มันก็จบ แล้วก็ กระบวนการ ที่เป็นกระบวนการยุติธรรม ต้องยุติธรรมจริงๆ ผู้ใดทำกรรมไว้ก็ต้องได้รับกรรมนั้นตอบสนองจริงๆ ไม่ใช่ว่าเขาเป็นพวกเรา เขากระทำกรรมชั่วเราก็ไปเห็นดีเห็นงามกับเขา อย่างนี้กระบวนการยุติธรรมมันไม่ยุติธรรม ถ้าเป็นอย่างนี้มันก็จะหาความสงบหาสันติสุขให้กับโลกใบนี้ได้ยาก แล้วมันก็จะกลายเป็นวัฏฏะ ที่น่าสงสารที่มนุษย์ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอยู่บนโลกใบนี้ หนึ่งชีวิตของมนุษย์ จะคนใดก็แล้วแต่ มีค่าทั้งนั้น วันนี้มาเทศนานี่ มาแสดงความเสียใจกับทุกท่าน ท่านที่ยังมีวิตกกังวลอยู่กับไฟสงคราม หรือมีญาติพี่น้องที่อยู่ตรงนั้น ตอนนี้ได้แต่ภาวนาเท่านั้น เจริญจิตตภาวนาเท่านั้นแหละ ที่พอจะช่วย ให้เบาบางลงได้ ให้จิตให้ใจของเรานี้เบาบางลงได้ ถ้าเราไม่ภาวนา ไม่รู้จักการภาวนา อาจจะมีปัญหาตามมา เป็นปัญหาด้านสุขภาพจิต ดังนั้นต้องรู้จักการภาวนา ช่วยส่ง การภาวนาของเรา แผ่เมตตา ให้กับสรรพสัตว์ ให้กับเจ้ากรรมนายเวร ที่คอยจองเวรต่อกัน ไม่ใช่เฉพาะภพนี้ ภพอดีตที่ผ่านมาก็เช่นกัน ดังนั้นการภาวนานี้ จะช่วยทำให้จิตใจเราหลุดพ้นได้ จากความเศร้าหมอง ในขณะที่เกิดสงคราม เราหวังได้เพียงริบหรี่มากจะได้รับความเมตตา ความเมตตา ความกรุณา มันหวังได้ ยากมาก แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะสิ้นหวังเสียเลยทีเดียว ดังนั้นการภาวนาของเรานี่อาจจะช่วย เป็นเพียงส่วนเสี้ยวเล็กๆที่จะไปจุดติ ที่จะไปจุดให้ติดในจิตวิญญาณของเขาทั้งหลาย พอได้เห็นแสงสว่าง วิบากกรรมมันเป็นอย่างนี้ สัตว์โลกมีวิบากกรรมอย่างนี้ สัตว์โลกมีกรรมอย่างนี้ วนเวียนอยู่อย่างนี้ เห็นแล้วน่าเบื่อหน่าย นี่ละจึงเป็นเหตุให้เราพุทธะ เบื่อหน่าย ต่อวัฏฏะที่น่าสงสารเช่นนี้ ถึงท่านทั้งหลายผู้ที่เป็นนักบวช ที่ได้มาฟังธรรมของ พุทธะ ก็ให้เห็นอย่างนี้ เรามีธรรมะที่ประเสริฐ แต่ธรรมะของเราไม่ถึงเขาทั้งหลาย ก็ด้วยเพราะเขาทั้งหลายยังมีวิบากกรรมอยู่ ที่กระทำไว้ต่อโลกใบนี้ก็เท่านั้นเอง วันนี้ก็ มา ขอแรงภาวนาต่อนะ มาขอแรงช่วยกันภาวนาต่อ สิ่งเดียวที่ช่วย เราได้ก็คือการภาวนา สิ่งเดียวที่จะช่วยโลกได้ก็คือการภาวนา เอาละ สุดท้ายนี้ ก็ขอให้ทุกท่าน ที่ได้สดับ รับฟังพระธรรมเทศนาของพุทธะในครั้งนี้ จงเป็นผู้ที่ รอดพ้นจากภัยพิบัติ และหลุดพ้นจากวัฏฏะสงสารนี้ โดยทั่วกันเทอญ เจริญพร